นี่ครับมาถึง ซันดาฟาร์ม งานแรกที่ทุกคนจะต้อง บทแรกบทเรียนบทแรก นี่คือกวาดขี้อาจารย์ นี่คืออาจารย์ใหญ่ นะต้องกวาดขี้อาจารย์ใหญ่ ต้องปฏิบัติเดี๋ยวต้องอาบน้ำอาจารย์ใหญ่ด้วย กวาดขี้แล้วอาบน้ำด้วยนะ อาบให้ตัวเย็นๆอาบโคลนออกเนี่ยโคลนที่ข้างตัวกันนะ ล้างให้คอกเอี่ยมเลยเดี๋ยวจะได้เข้ามา ทำงานในนี้ได้ ขี้ทางโน้นก็ดันไปนู่นเลยดันไปให้สุด ไปให้ถึง เป็นภารกิจ ที่ลูกศิษย์ซันดาที่จะมาเรียน อะไรก็ช่างมาถึงก็ต้อง กวาดขี้นะกวาดขี้เขาก่อน กวาดขี้อาจารย์ก่อน นี่ภารกิจกวาดขี้ครับพี่น้อง ล้วงไปในคอกควายเอาขี้ออกมาด้วย นั่นแหละแจ๋วเลย กวาดให้สะอาด เพราะงานนี้ปกติอาจารย์ทำเอง ทุกวัน วันนี้ถือโอกาส มีเหยื่อมา เราใช้เพื่อให้เข็ด หลังจากล้างคอกกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ กิจกรรมต่อไปของ นักเรียน ที่ซันดาฟาร์มครับนี่ ทำอะไรต่อครับ ศิษย์น้องก็ขนนะครับขนฝุ่นข้าวโพด เอาลงนู่นเลยสอบสี่กระสอบ นู่นเอาลงนู่นเลย เนี่ยศิษย์น้องก็ จะต้องเข็นฝุ่นข้าวโพดมาเลี้ยง อาจารย์ครับ นี่อาจารย์ชอบมากฝุ่นข้าวโพด ศิษย์พี่ก็มีหน้าที่เทครับ ศิษย์พี่นี่คือรู้งานหน่อย เมื่อคืนหนักไปนิดนึง <laughs> พาศิษย์น้องถึงที่หนึ่งเลยเมื่อคืน งาน วิชาครับวิชานะมันเป็นส่วนประกอบ แต่งานนะครับงานทุกคนจะต้องทำ แล้วก็ทำแบบออกมาได้ดีด้วย นับอยู่ เอาไปเขียนมาคนมีหน้าที่เขียนมา35 เนี่ยครับ งาน ก่อนที่จะเข้าชั่วโมงเรียนเป็นเรื่องเป็นราว เราต้องมา ปรับพฤติกรรมกันก่อนครับ ละลายพฤติกรรมก็เรียกละลายพฤติกรรม ใจต้องมาด้วยคนเลี้ยงสัตว์ ใจไม่มากำลังไม่มีหมดสิทธิ์ครับ ลองเทสดูว่ามีใจหรือเปล่า มีกำลังแข็งเข้มแข็งหรือเปล่า คนถ้ามีใจ มีความเข้มแข็ง มีความขยัน มีความมานะอดทน อาชีพเลี้ยงสัตว์ ผ่านครับไปได้แน่นอน 100% เพราะฉะนั้น ก็ฝากพี่น้องติดตามกันไปด้วยครับ